เจริญพรลูกหลานทุกคน กลับมาเปิดแฟ้มลับกันต่อในตอนที่สอง หลังจากที่ตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ด้วยความระทึกใจว่า คุณอารินตัดสินใจเดินเข้าสู่ถ้ำเสือ เพื่อหวังจะรักษาโรคนอนไม่หลับและกู้คืนความทรงจำ แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือการเดินเข้าสู่แผนการร้ายที่ถูกวางไว้โดยคู่เวรคู่กรรม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ตาขอบอกขุมทรัพย์ให้เองก่อนนะ หากโลกหลานคนไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันสั้นไป อยากฟังตากับยายแบบเต็มอิ่มจุใจไม่โดนหั่น ครบจุกรสชาติ ให้เองตามไปฟังเวอร์ชั่นเต็มได้ที่บ้านหลักของเรา พิมพ์ค้นหาคำว่า ฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ที่นั่นตากับยายรอเองอยู่พร้อมสาระเน้นๆ
ยายใจคอไม่ดีเลยตา ตกลงคุณอารินเข้าไปหาหมอคณินคนนั้นจริงๆหรือจ๊ะ แล้วหมอทำอะไรกับเขาบ้าง ยายกลัวว่าเขาจะโดนหลอกจนหมดตัวจริงๆเนี่ย
ความกลัวของยายเป็นจริงทุกประการ ภาพในญาณทัศนะของตาฉายชัดให้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น อารินนอนอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำสนิท ภายในห้องบำบัดที่เย็นเฉียบ หมอคณินเริ่มแกว่งลูกตุ้มและร่ายมนต์สะกดจิตด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ จนกระทั่งสติของอารินหลุดลอยเข้าสู่ภวังค์ลึก ในจังหวะนั่นเองหมอคณินสยะยิ้มออกมาแววตาที่เคยเมตตาเปลี่ยนเป็นแววตาของเพชฌฆาตเลือดเย็น เขาหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมาจ่อปากอารินแล้วเริ่มซักไซ้ไล่เลียงถึงไอเดียธุรกิจหมื่นล้านที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของอาริน อารินผู้ไร้ทางสู้ก็พรั่นพรูความลับทั้งหมดออกมาไม่ว่าจะเป็นสูตรการผลิตแผนการตลาดหรือรายชื่อลูกค้าสำคัญหมอคณินเก็บข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียดยิ่งกว่าการโจรกรรมข้อมูลระดับชาติเสียอีก
อุ้ย อกอีแป้นจะแตก มันทำกันได้ลงคอขนาดนี้เชียวหรือตา แล้วพอคุณอารินตื่นขึ้นมา เขาจำอะไรไม่ได้